ไปรษณีย์ไทยกรุณาถือสายรอสักครู่ ระบบกำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่
บริการบริการนะครับ
สวัสดีครับ
ครับไปรษณีย์ไทยสวัสดีครับติดต่อบริการได้ไหมครับ
ครับเห็นมีแจ้งกันมาว่ามีพัสดุตกค้างครับ
ครับไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามีเลขพัสดุไหมครับ
ไม่มีครับผม
ครับรบกวนแจ้งชื่อนามสกุลนะครับเดี๋ยวทางเราตรวจสอบข้อมูลให้ครับ
ครับชื่อประชาครับนามสกุลสำราญครับ
ประชานะครับ
ครับ
ปลอาปะใช่ไหมครับ
ใช่ครับชอช้างสระอาครับ
ครับนามสกุลสำราญนะครับ
ใช่ครับ
ลานนี่ใช้นอนหนูหรือยอหญิงครับ
ยอหญิงครับ
รอเรือสระอายอหญิงใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับเดี๋ยวติดสายรอสักครู่นะครับเดี๋ยวทางเราให้ระบบตรวจสอบข้อมูลให้ครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ครับทางเราได้ทำการตรวจสอบไว้แล้วนะครับพบว่ามีชื่อของคุณลูกค้านะครับคุณประชาสำราญนะครับได้ทำการจัดส่งพัสดุจำนวน1ชิ้นนะครับ
ครับ เอ่อครับ
เมื่อวันที่ 15 นะครับกรกฎาคม 2565 นะครับเวลา 13:35 น.นะครับ
ครับ
จัดส่งพัสดุไปยังจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
แต่ อือฮึแต่ผมไม่เคยส่งเลยครับผมไม่ได้ส่งฮะ
ครับแต่ในระบบนะครับ เป็นชื่อและเบอร์ติดต่อของคุณลูกค้านะครับทำการจัดส่งที่ ไปรษณีย์ไทยนะครับสาขาแหลมฉบังนะครับชลบุรีนะครับผม
ไม่เคยส่งไม่ได้ส่งอะครับผมไม่ได้ส่งอะครับต้องทำยังไงเนี่ยฮะ
ครับไม่ทราบว่าคุณลูก ประทานโทษนะครับขอสอบถามหน่อยนะครับ
ครับ
หากคุณลูกค้าไม่ได้เป็นผู้จัดส่งเนี่ยครับเป็นไปได้ไหมครับว่าอาจจะมีบุคคลอื่นนะครับนำชื่อของคุณลูกค้าเนี่ยมาแอบอ้างจัดส่งพัสดุชิ้นนี้นะครับ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับเพราะผมไม่ได้ส่งครับ
ก่อนหน้านี้คุณลูกค้าเคยทำบัตรประชาชนหรือใบขับขี่หรือเอกสารสำคัญต่างๆหายไหมครับประมาณ3 เดือนหรือ6 เดือนนะครับ
ก็เคยหายครับ
ได้คืนไหมครับผม
ไม่ได้คืนครับก็แจ้งทำใหม่ครับ
และได้แจ้งความทำอายัด
ไม่ได้แจ้งครับไม่ได้แจ้งครับ
บัตรไว้ไหมครับ ครับ แล้วเวลารับกล่องพัสดุออนไลน์ของพวก Lazada หรือ Shopee นะครับหรือพัสดุอื่นๆนะครับก่อนนำไปทิ้งคุณลูกค้าเคยทำลายชื่อที่อยู่และเบอร์โทรหน้ากล่องทิ้งไหมครับ
ไม่เคยครับ
ชื่อข่าวเราไม่ได้ลอกออกก่อนหรอครับลอกเอามาทำลายก่อนหรอครับ
ไม่ได้ลอกครับเราต้องลอกด้วยเหรอครับ
อ๋อเพราะว่าข้อมูลเนี่ยของคุณลูกค้าเนี่ยจะรั่วไหลนะครับ
อืมครับ
สามารถเอาไปทำพันธุกรรมอื่นได้นะครับผม
ครับ
แค่มีชื่อที่อยู่ข้างกล่องเนี่ยสามารถเอาไปกู้เงินนอกระบบได้นะครับ
อ๋อเหรอครับ
เอาไปสมัครอะไรก็ได้ครับผม
ครับ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับ แล้วอย่างนี้ผมต้องทำไงเนี่ยครับ
ครับ
แล้วพัสดุที่ตกค้างมัน
คุณลูกค้าควรทำลายข้อมูล ครับผม
วัสดุที่ตกค้างนี่มันคืออะไรครับ
ครับทางด่านเขาแจ้งพัสดุนะครับเขาทำการอายัดพัสดุของคุณลูกค้าไว้นะครับ
ครับ
เขาแจ้งมาว่าภายในนะครับมีพาสปอร์ตนะครับอีก2 เล่มนะครับ
อ้าวแล้วก็แกะดูเหรอครับเขาจึงรู้อะครับ
ครับเขาทำการตรวจนะครับเนื่องจากพัสดุนะครับอยู่เกิน7 วันแล้วครับผม
อ๋อก็เกิน7 วันเขาก็ต้องแกะเปิดดูเงี้ยเหรอครับ
ไม่ครับเขาเอาเครื่องสแกนตรวจครับผมเขา
เครื่อง
ซึ่งเจอบัตร ATM นะครับ9 ใบนะครับเขาถึงครับทำการเปิดดูนะครับผม
เครื่องสแกนตรวจมันรู้เลยครับว่ามีพาสปอร์ต7 เล่มนะฮะ
ครับเหมือนที่สนามบินนะครับเคยเห็นเครื่องสแกนไหมครับมันจะมี
เคยครับ
มันสแกนยาบ้าได้สแกนโลหะได้ครับผม
เคยครับ ไม่เห็นครับเคร
ครับผม
ื่องสแกนที่สนามบินไม่เห็นอะไรเลยนะครับทะลุหมด
มันจะเห็นนะครับมันจะจิ๊บครับในบัตร ATM ครับ
ไม่มันเห็นมันก็เห็นเป็นใบเดียวครับไม่เห็นเป็น
เหมือนบัตร มันมี9 ใบครับเขา
นะครับ
จึงทำการเปิดดูครับผม
อ๋อครับแล้วต้องเอาตรงนี้ผมต้องทำไงเนี่ยฮะในเมื่อผมไม่ได้เป็นคนส่งไม่รู้เรื่องเนี่ยฮะ
ครับหากคุณลูกค้ายืนยันนะครับ
ครับ
ว่าคุณลูกค้าเนี่ยไม่ได้จัดส่งพัสดุชิ้นนี้ทางเราแนะนำนะครับให้คุณลูกค้าเนี่ย แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.นะครับแหลมฉบังนะครับ เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจของคุณลูกค้าว่าไม่ได้จัดส่งพัสดุชิ้นนี้นะครับ
เดี๋ยวนะ พัสดุ พัสดุ เจอที่ไหนนะฮะ
จัดส่งที่ไปรษณีย์ไทยสาขาแหลมฉบังครับผมชลบุรีครับผม
อ๋อ ก็เลยต้องไปแจ้งที่นู่นนะฮะ
ส่งไปยังจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อ๋อครับ แล้ว ผมอยู่ ผมไม่ได้อยู่ที่แหลมฉบังอะครับจะไปแจ้งยังไงล่ะครับ
ครับแต่ถ้าหากคุณลูกค้าไม่สะดวกเดินทางเนี่ยทางเรานะครับมีบริการโอนสายนะครับของคุณลูกค้าเนี่ยไปยังสภ.แหลมฉบังนะครับ
โอ้บริการขนาดนี้อันนี้
เพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยได้ แจ้งความลงบันทึกประจำวันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
โอ้ดีดีจังเลยครับ
คุณลูกค้าจะให้ทางเราช่วยเหลือไหมครับ
ก็ดีครับดีครับอันนี้หน่วยงานไหนนะครับคุณอยู่หน่วยงานไหนนะครับ
ครับไปรษณีย์ไทยสำนักงานใหญ่ครับแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่ครับผม
อ๋อ เบอร์อะไรครับที่
พนักงานฝ่ายบริการครับตรวจสอบ
อ๋อ
พัสดุตกค้างครับผม
เบอร์ที่โต๊ะคุณเบอร์อะไรเนี่ยครับ
ครับผมพนักงานนะครับชื่อนายศักดิ์ชัยแสงทองครับ
ไม่เบอร์ต่อที่โต๊ะอะ
เลขพนักงานนะครับ
เบอร์
TTTHP ครับ
ครับเบอร์ต่อที่โต๊ะคุณอะเบอร์อะไรฮะ
669600ครับ
เบอร์ต่อที่โต๊ะคุณอะเบอร์อะไรฮะ
6696อะไรนะครับ
เบอร์ต่อที่โต๊ะคุณอะเบอร์อะไรฮะเบอร์ต่อภายในที่โต๊ะคุณอะเบอร์อะไร
อ๋อทางเรา เบอร์ส่วนตัวเราไม่มีนะครับผม
อ๋อ เหรอครับ
เราไม่ได้แจ้งให้ทราบลูกค้าได้
ไม่ผม
ให้ทราบได้นะครับ
อ๋อครับ หมายถึงเบอร์ต่อภายในอะครับ
มีแต่รหัสพนักงานครับผมเนี่ย
เบอร์
669ครับ 600ครับผม
ปก ปกติโต๊ะทำงานพนักงานก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นเบอร์ต่อภายในของคุณไม่มีเบอร์ต่อใช่ไหมครับ
ครับก็โอนสายมาโดยตรงครับผม
ครับ อ่ะอันนี้แล้วผมต้องทำไงต่อฮะ
เลขเขาจะมีเลขพนักงานครับผมของพนักงานนี้จะมีเลขขึ้นต้นด้วยตัว T นะครับตัว H ตัว P นะครับ
ไม่ใช่
แล้วก็รหัส6ตัวนะครับ
หมายถึงพนักงานเนี่ยเขาก็ต้องมีโทรศัพท์ที่โต๊ะทำงานใช่ไหม แล้วเขาก็จะต้องมีเบอร์ต่อภายในโทรศัพท์เขาอะ ของคุณอะเบอร์ต่อภายในเบอร์อะไร หรือว่าของคุณไม่มี หน่วยงานคุณไม่มี
ของผมไม่มีครับผม ของผมไม่มีครับผมมีแต่เลขพนักงานครับผม
อ๋อครับงั้นก็ประสานงานแจ้งความให้ผมก็ได้ครับผม
ครับรบกวนคุณลูกค้านะครับหาสมุดปากกาให้หน่อยครับผมเดี๋ยวทางเราจะให้ข้อมูลครับผม
เอ่อ อ่ะครับว่ามาเลยครับ
ครับ ข้อมูลมีดังนี้นะครับหน่วยงานที่แจ้งนะครับบริษัทไปรษณีย์ไทยครับ
ครับ บริษัทไปรษณีย์ไทย
ครับผม
ครับ
พนักงานชื่อที่แจ้งนะครับ ชื่อนายศักดิ์ชัยแสงทองครับ
นายศักดิ์ชัยแสงทอง
ครับศักดิ์ชัยนี่ใช้สอสารานะครับ
ครับ
ชัยนี่ใช้จอช้างไม่หันอากาศยอยักษ์นะครับ
ศักดิ์ชัยแปลว่าอะไรครับ
ครับ
ศักดิ์ชัยนี่แปลว่าอะไรนะ
ผมก็ไม่ทราบนะครับ
เอาชื่อคุณคุณไม่รู้ได้ไงว่าแปลว่าอะไร
ข้อแม่ตั้งให้ครับผม
ไอ้เขาก็ต้องมีคำแปลสิไม่มีเหรอไม่มีก็ไม่เป็นไรครับต่อครับต่อครับ
รหัสพนักงานนะครับ THP ครับ
ครับ อีกทีนะครับ
ตัว T ครับตัว H ครับตัว P ครับ
T Tango H Echo
T Thailand ครับผม
เอา T Thailand ไม่ Tango
T Thailand ครับ
อืม แล้วก็อะไรต่อฮะ
H ฮ่องกงครับ P Poland ครับผม
H
THP
THP แล้วก็อะไรครับ P Papa
669ครับ
669
600ครับ
600
ครับผม
ครับต่อเลยครับ
ต่อไปสาขาที่เกิดเหตุครับ
ครับ
สาขาแหลมฉบังครับผม
สาขาแหลมฉบังครับ
ต่อไปวันที่จัดส่งครับ
วันที่ครับ
15 กรกฎาคม 2565ครับ
2565มันปีอะไรครับ2022ใช่ไหม2565เนี่ย
2565ครับผม
มันเท่ากับปีคศอะไรเนี่ยครับ ปีนี้ปีพศอะไรเนี่ยผมไม่รู้มีแต่รู้จากคศ2022พศอะไรไม่รู้ไม่เคยใช้เลย ปีนี้ปีพศอะไรเนี่ยครับ
ผมใช้แต่พศผมไม่ได้ใช้ครับผมใช้แต่พศครับผม
อ้าวแล้วปีนี้มันพศอะไรนะครับปีนี้
2565ครับผม
อ๋อก็เลยคือเพิ่งผ่านมาเลย ครับต่อครับ
ครับผม
แล้วก็
เวลานะครับ 13.35 น.ครับ
13จุด จุดเลยนะ
35 น.ครับ
35นนนี่คืออะไรฮะ
นาฬิกาครับ
เอานาฬิกา ย่อซะผมงงเลยไม่เคยใช้ ผม ไม่ค่อยได้อยู่ประเทศไทยอยู่ต่างประเทศซะเยอะ
นาทีครับนาทีครับ
นาทีเอาตกลง
นาทีของนาฬิกาครับผม
นนี่คือนาทีหรือนาฬิกาฮะ
นาทีของนาฬิกาครับผมใช่ครับผม
อ๋อ
นาทีของนาฬิกาครับผม
นาทีของนาฬิกา ก็ครับผมต่อครับ แล้วก็
ต่อไปนะครับ
ครับ
ชื่อผู้รับครับ
ชื่อผู้รับครับ
นายสมชัยแซ่ลีครับ
นายสมชัยแซ่ลี้ แซ่ลี้นี่เพื่อนผมนี่นามสกุลแซ่ลี้เลยนะ
ครับผม
รู้จักกับเพื่อนผมไหมเนี่ยคนเนี้ย เรียนมาด้วยกัน
ผมก็ไม่ทราบนะครับผม
นะฮะครับ ต่อครับ
ที่อยู่68หมู่4ครับ
68หมู่4ครับ
ตำบลบ้านกลางครับ
ตำบลบ้านกลาง
อำเภอสันป่าตองครับ
อำเภอสันป่าตองสันป่าตองนี่มันอยู่ภูเก็ต
จังหวัดเชียงใหม่ครับผม
จังหวัดเชียงใหม่สันป่าตองไม่ได้อยู่ภูเก็ตนะฮะอยู่เชียงใหม่นะ
ครับอำเภอมันก็มีซ้ำกันก็มีนะครับผม
อ๋อครับอ๋อครับ
ตำบลยังซ้ำเลยครับผม
อ๋อครับอ๋อไม่ค่อยได้อยู่ประเทศไทยนะเลยไม่ค่อยรู้ต่อครับ
ชื่อยังชัดชื่อยังชัดยังชัดยังซ้ำเลยครับผม
อ๋อครับผม ต่อเลยครับ แล้วก็อะไรต่อครับ
รหัสไปรษณีย์ครับ50120ครับ อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
50120 ครับผม
50120ครับ
50120ครับ
ครับผมต่อไปนะครับเบอร์ผู้รับครับ
เบอร์ผู้รับครับ
062ครับ
062ครับ
534ครับ
534
1994ครับ
1994
ครับต่อไปหมายเลขอายัดครับ
หมายเลขอายัดหมายเลขอายัดนี่คืออะไรครับ
พัสดุที่เขาทำลายแล้วนะครับเลขพัสดุที่ขึ้นต้นตอนแรกนะครับเขาจะทำลายทิ้งครับแล้วก็ใส่เลขอายัดไปแทนนะครับผม
เอาทำลายไปแล้วผมก็ไม่ได้ผิดอะไรแล้วนี่ครับเขาทำลายไปแล้วนี่ครับ
ครับทำลายแค่เลขพัสดุครับผม
อ๋อครับต่อครับเลขอายัดครับ
490ครับ
490
ครับทันไหมครับ
ทันครับ
897ครับ
897ครับ
ต่อไปนะครับหมายเหตุครับ
หมายเหตุเดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยนะผมต้องรู้ด้วยเหรอครับว่าเลขอะไรเลขอะไรเนี่ยเพราะผมไม่ได้เป็นคนส่งอ่ะ แล้วผมจะต้องเอาเลขพวกนี้ไปทำอะไรอะครับ
ครับเอาไปแจ้งความนะครับลงบันทึกประจำวันนะครับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ตำรวจเขาจะถามเลขพวกนี้เหรอครับ
ครับคุณลูกค้าต้องแจ้งไปอย่างนี้ครับผม
เหรอครับ
ตามที่อยู่นะครับ
ตำรวจเขาไม่ขอพวกนี้หรอกนะครับผมว่าเขาไม่ขอ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจครับผม
ตำรวจเขาไม่ขอพวกนี้หรอกนะครับจริงๆนะเขาขอแล้วครับ
ข้อมูลต่อไปนี้ต้องแจ้งเขาครับผม
ก็ในเมื่อผมไม่รู้เรื่องผมจะต้องแจ้งทำไมอ่ะไม่หมายถึงว่าผมเอาข้อมูลตรงนี้ไปบอกเขาแล้วครับผมแค่บอกเขาว่าผมโดนคนอื่นแอบอ้างชื่อนี้
ใช่ครับเพื่อไปแจ้งความใช่ครับเพื่อไปแจ้งความนะครับลงบันทึกประจำวันนะครับว่าบุคคลเนี้ย ว่าคุณเนี่ยลูกค้าเนี่ยได้โดนแอบอ้างชื่อในการจัดส่งพัสดุชิ้นเนี้ย เนี่ยให้นายนี้นายนี้ครับ
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
อ่าครับผมเข้าใจครับแล้วต่อครับยังไงต่อครับ
ครับต่อไปหมายเหตุครับนายพัสดุครับ
หมายเหตุในพัสดุ
ครับผม
ครับ
ครับผม มีพาสปอร์ตชาวเมียนมา12 เล่มครับ
มีพาสปอร์ตชาวเมียนมา12เล่ม เมียนมานี่คือใครครับ
ชาวพม่านะครับ
อ๋อพม่าครับ ต่อครับ
ATM 9 ใบครับ
ATM ATM นี่ย่อมาจากคำว่าอะไรเนี่ยครับ
ATM ที่เขาใช้บัตรเครดิตนะครับ
ใช่ครับมันย่อจากคำว่าอะไรนะครับแต่เขาทำไมเขาเรียกว่า ATM อะครับ
ครับผมก็ไม่ทราบครับผม
อ้าวแล้วคุณมาเรียก ATM ได้ไงในเมื่อไม่รู้จักคำมันอะ
ก็เขาเรียกมาอย่างนี้ครับผมก็เรียกตามเขาไปแล้วครับ
อ๋อไม่มันต้องรู้ความหมายสิ Automatic Teller Machine ใช่ไหมผมเดานะอาจจะไม่ใช่
ผมก็ไม่รู้ครับผม
อ่ะครับต่อครับ
ต่อไปสมุดบัญชี9 เล่มครับ
สมุดบัญชี9เล่มของธนาคารอะไรเนี่ยครับ
ไม่ทราบครับผม
อ้าว อ้าว
เพราะทางด่านคัดแยกพัสดุไม่ได้แจ้งมาครับผม
อาจจะไม่ใช่สมุดบัญชีก็ได้นะ คุณรู้ได้ไงว่าเป็นสมุดบัญชี
ครับก็ตรวจสอบเจอครับผมแล้วก็แจ้งมาให้เบื้องต้นนะครับ
ถ้าเขาเจอเขาน่าจะแจ้งธนาคารนะอย่างนี้อาจจะเป็นแบบ
เบื้องต้นประมาณนี้ครับ
สมุดโน้ตเก้าเล่ม
เพราะว่าคุณลูกค้าเนี่ยต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปนะครับตรวจสอบให้นะครับ
อ๋อ
ซึ่งพัสดุอยู่ที่ด่านคัดแยกพัสดุครับผม
อ้าวแล้วทำไมตำรวจไม่โทรมาเองทำไมให้ไปรษณีย์โทรมาเนี่ยครับ
เพราะเขาได้โอนข้อมูลมาอย่างนี้ครับผม ตอนตรวจสอบครับผม
อ๋อครับ นะครับผมอ่ะต่อเลยครับแล้วไงต่อครับ
สมุดบัญชี9เล่มนะครับและอีก3เล่มนะครับเป็นชื่อของคุณประชานะครับสำราญนะครับ
ครับอีก3เล่มเป็นชื่อผมด้วย ธนาคารเขาจะเปิดชื่อผมได้ไงในเมื่อผมไม่ได้ไปเปิดเอง
ครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเป็นบัตรปลอมหรืออะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าทางด่านเขาแจ้งมาอย่างนี้ครับต้องสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ธนา โอ้ธนาคารอะไรเนี่ยพอรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะเดินไปถามธนาคารซะหน่อย
ไม่ทราบเหมือนกันครับผมเพราะว่าเขาแจ้งข้อมูลมาให้แค่นี้ครับผม
อ่าครับ ครับต่อเลยครับแล้วไงต่อครับ
แล้วก็เอกสารทั้งหมดนะครับถูกซุกซ่อนอยู่ในเสื้อผ้าจำนวน5ชุดครับ
ครับ เครื่องเอ็กซเรย์เห็นเสื้อผ้า5ชุดเลยเหรอครับ ปกติเสื้อผ้ามันจะมองไม่เห็นนะ
อันนี้เขาแกะกล่องออกมาอ๋อเขาแกะกล่องออกมาแล้วครับผม
เป็นเงาลางๆเอาออกมาเอาแสดงว่าแกะได้ด้วย
เขาแกะกล่องออกมาแล้วครับ
คุณละเมิดสิทธิ์ผมนะเนี่ยแกะกล่องได้ด้วย ไม่เป็นไรครับต่อครับ
ไม่ครับถ้าเขาไม่เจอ ATM เขาก็ไม่แกะดูหรอกครับ
เอา ATM ส่งผิดกฎหมายเหรอครับ ATM มันผิดกฎหมายเหรอ ไม่ใช่กัญชานะ
ครับ ซึ่งเกินจำนวนนะครับผม
เฮ้ย
เกินจำนวน9ใบนะครับ
ไม่จริง
ถ้าเขาเกิดตรวจสอบเนี่ย ถ้าเจอเนี่ยเข้าข่ายการฟอกเงินเลยนะครับผม
เวลาผมไป เวลาผมไปต่างประเทศน่ะ ผมพกบัตรเครดิต40ใบนะบัตร ATM เป็น10ใบเลยไม่เห็นครับว่าอะไรเลย
แล้วผิดตรงที่มีหนังสือเดินทางนะครับผม
เอาตกลงบัตร ATM ผิดหรือหนังสือเดินทางผิด
ผิดทั้งหมดครับผม
ก็ผมบอกว่าผมไปต่างประเทศประจำบัตร ATM กับบัตรเครดิตผมพกเป็น10 10 ใบ
ทางผมก็ไม่ทราบนะครับว่ามันผิดหรือไม่ผิดครับเพราะผมไม่ได้เรียนกฎหมายครับผมเรียนการไปรษณีย์ครับ
อ๋อครับ อ๋อครับผมโอเคครับโอเคเข้าใจครับแล้วต่อเลยครับต่อเลยครับ
ครับเอกสารทั้งหมดนะครับถูกซุกซ่อนอยู่ในเสื้อผ้า5ชุดครับ
ครับ
ครับทางเราทราบข้อมูลเบื้องต้นจากทางด่านคัดแยกมาแค่นี้นะครับประมาณนี้นะครับ
อ่าครับแล้วทีนี้ผมต้อง
ที่เหลือคุณลูกค้าต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบให้นะครับ
ได้ครับ
ครับรบกวนคุณลูกค้าทวนให้หน่อยได้ไหมครับตั้งแต่เริ่มเลยครับผม ข้อมูลที่แจ้งไปนะครับ
คือให้ผมทวนเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าผมจะไม่ได้จดใช่ไหม
ไม่ครับข้อมูลถ้าตรงไหนไม่ตรงกันนะครับ
อ่า
ทางเราจะแก้ไขให้ครับผม
ได้ครับ ก็ไปรษณีย์ไทยแจ้งมานะครับคุณชื่อ ศักดิ์ศรีแสงทอง ใช่ไหมครับ
สักใจครับผม
แสงชัยเลข THP 669600แหลมฉบังนะครับส่งไปที่ วันที่ส่งนะครับ15เดือน7/65เวลา 13:35 น.ส่งไปหาคุณ
ครับผม ครับผม
สมชายแซ่ลี้ ใบที่68หมู่ 4บ้านกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่50120
ครับผม ครับผม ครับผม
เบอร์โทร 0625341994หมายเลขอายัด 409897พาสปอร์ต12เล่ม
ครับผม ครับผม
ATM 9ใบสมุดบัญชี9ใบเสื้อผ้า5ชุด
ครับผม
มีอะไรไหมฮะ
สมุดบัญชี9เล่มและอีก 3เล่มเป็นชื่อของคุณลูกค้านะครับ
ก็
คุณปัชชาสำราญนะครับ
อ่า ครับอีกสามเล่มเป็นชื่อผม
ครับผม
แล้วก็ไงต่อครับ
ครับหมดแล้วครับผม
ครับ
ครับก่อนจบการสนทนาและทำการโอนสายนะครับบริษัทได้ทำการบันทึกการสนทนานะครับ
ครับ
เพื่อเป็นหลักฐานนะครับยืนยันว่าคุณนะครับประชาสำราญนะครับ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดส่งพัสดุชิ้นนี้นะครับ
ปกติการบันทึกเสียง
คุณลูกค้ายืนยันนะครับ
เดี๋ยวครับปกติการบันทึกเสียงเนี่ยเขาต้องแจ้งก่อนคุยกันไม่ได้แจ้งหลังคุยแจ้งหลังคุยไม่ได้สิต้องแจ้งก่อนที่จะสนทนา
ผมทำการบันทึกตั้งแต่ตอนต้นแล้วครับผม
ใช่ใช่คุณต้องแจ้งก่อนว่าการสนทนาต่อไปนี้จะมีการบันทึกเสียงไม่ใช่มาแจ้งตอนจบ มันต้องแจ้งตอนต้น เอาไม่เป็นไรครับต่อ
ครับเดี๋ยวคุณลูกค้าถือสายรอสักครู่นะครับ
ครับ
ทางเราจะทำการโอนสายไปยังสภ.แหลมฉบังให้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับไปรษณีย์ไทยยินดีให้บริการนะครับสวัสดีครับสายรอสักครู่นะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
อ้างชื่อในการจัดส่งพัสดุนะครับ
ได้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับสภ.แหลมฉบังครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ที่ไหนนะครับผม
สภ.แหลมฉบังครับ
สภแหลมฉบังสภนี่มันย่อจากคำว่าอะไรเนี่ยครับ
สถานีตำรวจนะครับ ภูธร
อ๋อครับ
ครับอันนี้เราโทรเข้ามามีเหตุด่วนเหตุร้ายเลยครับเนี่ย
อ่า พอดีทางไปรษณีย์ไทยเขาแจ้งว่ามี คนแอบอ้างชื่อผมนะครับส่งของ ส่งไอ้พาสปอร์ตไปที่ พม่าครับผมให้ผมมาแจ้งความที่เนี่ยครับ
แอบอ้างชื่อเราในการส่งไปใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เราอยู่ที่ไหนครับในส่วนทางที่สภ.ในการแจ้งความไหมครับ
ไม่สะดวกครับ อยู่ชัยภูมิครับ
ถ้าปัจจุบันนี้อยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ชัยภูมินะครับ
อยู่ชัยภูมิครับครับ
ตรงนี้คือต้องการที่จะแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ผมคุยกับใครอยู่เหรอครับ
ตอนนี้ ผมร้อยตำรวจเอกครับกิติจันทรัตน์ครับสืบสวนสภ.แหลมฉบัง
ร้อย อ๋อร้อยตำรวจเอกนี่เขาต้องรับสายเองนะครับปกติไม่ในทรงในสิบรับสายนะฮะ
อันนี้นะครับจะเป็นสายด่วนนะครับก็คือถ้าเราโทรเข้าสายปกติเนี่ยจะไปที่ร้อยเวร
อ๋อครับ อ๋อครับ ถ้าต่อเลยครับ
อันนี้ผมต้องทราบข้อมูลก่อนว่าเราจะแจ้งความเรื่องอะไรนะครับเพราะผมจะได้ส่งสายให้ทางร้อยเวรรับเรื่องต่อนะครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะแจ้งความเรื่องอะไรเพราะว่าเขาโทรมาให้ผม โอนสายมาให้ตำรวจมาให้ผมมาบอกตำรวจว่า
อืม
ไปรษณีย์ไทยโทรมานะจากคนชื่อศักดิ์ศรีแสงทองเนี่ย
อืม
เขาเป็นคนแจ้งมาว่า
อ่า
ผมโดนผม ใช้มีคนใช้ชื่อผม ส่งพัสดุไปในนั้นมี
ครับ
พาสปอร์ตมีอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
ให้ผมมาบอกตำรวจอย่างเงี้ยเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนส่งนะฮะ
แล้วเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันเดือดร้อนกับเรามันสำคัญกับเราไหม
ไม่เดือดร้อนเลยครับเพราะผมไม่ได้ส่ง
ไม่ อ๋อโอเคถ้าตอนตรงนี้นะครับถ้าเราคิดว่ามันไม่เดือดร้อนหรือว่าไม่ได้มีผลอะไรกับตัวเราเองนะครับเราไม่ต้องแจ้งความก็ได้ครับแต่ถ้าเราคิดว่ามัน
ครับ ครับ
เดือดร้อนหรืออะไรเงี้ยเราสามารถที่แจ้งความได้เนาะอันนี้ผมก็แนะนำ
ตกลงมันต้องแจ้งหรือไม่แจ้งครับ
ก็คือนี้อยู่ที่ความประสงค์ของเราแล้วแหละว่าที่ต้องการแจ้งความไหม
เหรอ
หรือว่าอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถไปแจ้งความสภ.ใกล้บ้านก็ได้ครับที่เราอยู่ แล้วก็ถ้ามันมีเรื่องเขตของผมเนี่ยก็ให้เขาประสานงานมาทางผมแล้วก็แจ้งเข้าไปว่าประสานงานที่สภ.แหลมฉบัง
อืม
ครับ
ถ้าผมไม่แจ้งจะมีอะไรไหมครับ
ถ้าไม่แจ้งเลยครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะว่ามันเป็นมาอย่างไงบ้าง
ครับ
ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตรงนี้คือถ้าเราคิดว่าไม่เดือดร้อนก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องแจ้งความก็ได้ ถ้าเราคิดว่ามันไม่สำคัญเนาะ
อืม ถ้าผมถ้าผม
แล้วรู้สึกว่ามันสำคัญกับเราไหมนี่
ถ้าผมเห็นว่าสำคัญก็ต้องแจ้งความอย่างนั้นเหรอครับ
ถ้าอันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราแหละครับถ้าคุณต้องการแจ้งความก็คือแจ้งมาได้ครับ
เหรอครับ
แต่ตรงนี้ครับในการที่จะแจ้งความเนี่ยครับผมก็ไม่สามารถรับเรื่องได้นอกจากเราจะยืนยันตัวตนกันก่อนอย่างที่หนึ่งก็คือเราไม่สามารถเดินทางมาที่สภ.ในการแจ้งความได้
ยืน ครับยืนยันตัวตนยังไงครับ
อย่างที่สองก็คือในงานรับ ก็คือในการเห็นหน้าเห็นตากันว่าอันนี้คือคนแจ้งความจริงๆ
เห็นหน้าเห็นตา
มีไลน์ไหมเรามีไลน์ไหม
LINE อะมีครับแต่ว่าคุณน่ะมีเบอร์โทรไหมครับ
เราโทรเข้ามาทางสภ.ได้เลยครับ
เบอร์โทรของสภเบอร์อะไรครับ ครับ <laughs> ขอเบอร์โทรวางสายครับ <laughs> กลัวตำรวจกลัว <laughs> ครับ จากที่คุยเมื่อกี้นะครับเบอร์โทรที่โทรเข้ามาเนี่ยเป็นเบอร์ต่างประเทศนะเป็นบวก697นะครับ ก็ พรุ่งนี้โทรผ่านอินเทอร์เน็ตมาก็ไม่รู้จะทำไงไม่รู้จะไปแจ้งยังไงนะฮะตำรวจไซเบอร์ก็คงจะช่วยเหลือไม่ได้แน่เลย ครับขอบคุณมากครับ ติดตามช่องพ่อบ้านอยากสบายตอนคุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ EP ต่อไปครับสวัสดีครับ